อ่ะเตรียมตัว ดูหน้าจอนึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างเงี้ยอย่างงี้เนี่ยอย่างเงี้ยลูกแก้วเนี่ยนึกเอาเล็กๆหน่อยก็ได้นะฟองแฟบฟองสบู่ได้กลมๆใสๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกแล้วปุ๊บเราก็ต้องเอาเข้าจมูกเราอย่างนี้เนี่ยเข้าจมูกตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ย นึกออกยังครับนึกออกไหม เฮ้ยใครนึกออกยกมือให้คุณดูไปสิเออคุณจะได้รู้นึกออกกี่คนแล้วเนี่ยเออ ต่อไปเลือกให้ตาเราอย่างนี้นะผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวานะ นึกออกยังครับ นึกออกแล้วยกมือหน่อยยกมือหน่อยเดี๋ยวครูดูไม่รู้กี่คนแล้วมาต่อไปเลือกลูกแก้วไปกลางหัวเราอย่างนี้นึกออกไหมครับนึกออกไหม อ่ายกมือขึ้นยกมือขึ้นเออเก่งมากต่อไปเลื่อนมาในท้องเราตรงนี้อย่างนี้เนี่ย ไปอย่างนี้เหนือดือสองนิ้วอย่างเงี้ยสองนิ้วอย่างนี้กะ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 เอาลึกๆเอากะกะเอานึกออกยังครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น อ่าหลับตาลงสิหลับตา ดูลูกแก้วในท้องของเราสิยังอยู่ไหม หลับตาดูลูกแก้วในท้องทุกคนหลับตาไปก่อน ลูกแก้วในท้องดูกลางลูกแก้วเนี่ยมันมีจุดเล็กๆอยู่เนี่ยเข้าปลายเข็มเลย ท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปเนี่ยจะเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเราหน้าตักกว้างห้าวาใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นเลยครับสูงสูงสูง เออเก่งมากหลับตาลงอีกแป๊บเดียว ดูจมูกของพระเอาหลับตาลงใครไม่หลับตาไม่ดูหนังต่อนะเว้ย ดูจมูกพระผู้หญิงจมูกซ้ายผู้ชายจมูกขวาท่องใจหยุดในหยุดต่อไปมองที่ตาของพระผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวาท่องใจหยุดในหยุดต่อไปมองให้จอประสาทกลางหัวพระเนี่ยท่องใจหยุดในหยุด มองไปท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรมดวงใหม่ ส่งอย่างที่เป็นกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสอ่าตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างสิบวาในท้องเราใครเห็นพระขนาดนี้แล้วยกมือเลยครับสูงๆหน่อย เออเก่งมากอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวหลับตาลง มองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองให้ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองให้จอมประสาทกลางหัวพระท่องใจหยุดในหยุดมองไปท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์แล้วหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เออเก่งมากองค์สุดท้ายแล้วเอาแป๊บเดียว หลับตา มองที่จมูกของพระท่องใจหยุดในหยุด มองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระน่ะหยุดในหยุด มองไปท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งใจที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่าไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างยี่สิบวาในท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เออเก่งมากหลับตาลง ยกมือไหว้พระในท้องเร็ว ไม่ใช่ยกมือขึ้น ยกมือไหว้พระในท้อง บอกพระดิ ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง
ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ
ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ
ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ
ขอให้มีคนช่วยโรงเรียนเยอะๆ
มันยาวไปไงมาลืมตาได้ ถามมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องมายกมือขึ้น
หนูค่ะ
เออเก่งมากเออแถมหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็อนุบาลไปเรียนหนังสือต่อนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ